หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ขออนุญาตค่ะ
มันมีมันมีเอ่อคนเล่ามาว่าฝนไม่รับละครหลังข่าวเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนางรอง ก็เลยเลือกที่จะเล่นก่อนข่าวเพื่อจะได้เป็นนางเอก
ไม่จริงเลยค่ะ อันนี้บอกเลยว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่าฝนน่ะแล้วแต่ผู้ใหญ่ทางช่องเลย แล้วก็ยังไงก็ได้ เพราะว่าฝนเป็นนักแสดงเนาะ วันหนึ่งอ่ะฝนแก่ไปฝนก็ต้องเป็นพี่เป็นแม่เป็นยายอยู่แล้วอะค่ะ คือฝนไม่ได้ติดอยู่กับว่าตัวเองจะต้องเป็นนางเอกตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าแล้วแต่โอกาสแล้วก็บทที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้มากกว่า
จริงๆมีหลังข่าวติดต่อมาบ้างไหมคะ
เออฝนจะทราบก็ต่อเมื่อผู้ใหญ่ตัดสินใจให้แล้วอะค่ะ ว่าตกลงเป็นเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างบางคนจะมองว่าฝนอยู่วงการมาก็นานเหมือนกันแต่ละครหลังข่าวที่เป็นนางเอกนี่แทบนับเรื่องได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อาจจะด้วยเป็นแบบว่าช่วงจังหวะชีวิตด้วยโอกาสอะไรแบบเนี้ยค่ะ บางครั้งละครที่ฝนเล่นเนี่ยมันเป็นละครที่แบบเออเด็กๆดูได้เบาสมองมันก็เลยอยู่ช่วงก่อนข่าวอะไรเงี้ยแต่ตัวฝนเองฝนไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะต้องเล่นเป็นใครเล่นก่อนข่าวหลังข่าวอะไรเงี้ยไม่ซีเรียสเลยค่ะ
แล้วอย่างบทอื่นล่ะคะนางรองนางร้ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยวันหนึ่งมันก็คงต้องมีถึงจุดนั้นละค่ะในการที่เราจะไปเป็นแม่เป็นพี่เป็นยายเล่นร้ายหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเออเหมือนกับผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสที่ดีอยู่ฝนก็เหมือนกับหยิบยื่นอะไรมาฝนก็ทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
จำเป็นไหมคะตอนนี้ต้องเป็นนางเอกเท่านั้นตอนนี้นะตอนนี้
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็น
กับกับงานตอนนี้เราจะมีอะไรล่าสุดมาบ้าง
เอ่อตอนนี้นะคะก็ถ่ายละครเรื่องสิงห์สี่แควอยู่นะคะแล้วก็สายลับสะบัดช่อกำลังจะเปิดกล้องวันที่สิบเอ็ดเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีงานใหม่ก็คือเป็นพิธีกรรายการแจ๋วอันนี้ก็คือของช่องก็เหมือนกับทางผู้ใหญ่ทางพี่สมรักอะไรเงี้ยค่ะทางนายก็อยากให้นักแสดงได้แบบว่าลองทำงานอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วก็อยากได้ให้ลองใช้ความสามารถดูอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นงานที่แบบคนไม่เคยทำเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสนุก
เออ จริงๆแฟนคลับฝนเคยอยากบอกไหมว่าเอ้ยอยากให้พี่ฝนไปเล่นละครหลังข่าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มีค่ะก็คือฝนก็ก็รับฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอกาสหรือว่างานแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เลย
ฝนกลัวไหมคะว่าเราจะโดนแบบตัวแม่ๆอย่างพวกยาย่าอะไรมาเบียดเราอะไรอย่างเงี้ยเรตติ้ง
ไม่นะก็ฝนก็ว่ามันก็เหมือนกับแต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วอายุของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นงานแต่ละงานมันก็เหมาะสมในของแต่ละคนอยู่แล้วอะค่ะ
ความรักความรักความรัก
ความรักความรักดีค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เปิดตัวไปแล้วชัดเจน
ค่ะ
ที่เขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ พี่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่เขาก็คือทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นงานของฝนอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะต้องมีแบบแบบ มีถามเรื่องนี้บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เมื่อไหร่จะได้เห็นรูปคู่คะพี่ฝน
หลายคนเปิดตัวฟิน ยังยังยัง
ทำไมทำไมยังไม่พร้อมหรือว่าอะไร
ทำไมคะ
อยากแบบว่าอยาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ทางพี่เขาขอไว้ด้วยหรือเปล่าว่าเอ้ยเดี๋ยวไว้ก่อนนะ
ไม่เลยค่ะ พี่เขาไม่เคยแบบขอเลยว่าอย่าทำแบบนู้นหรืออย่าทำแบบนี้หรือทำแบบนี้ไม่เคยเลยเขาให้เกียรติในการตัดสินใจกับฝนตลอด
มีแฟนๆอยากเห็นหน้าเห็นอยากเห็นรูปคู่มาก
อ่า
อืมเดี๋ยวรอก่อนค่ะ
พร้อมจะลงคู่ยังคะพี่ฝน
<laughs> ยังค่ะยัง
แต่เคยถ่ายกันไว้แต่เพียงยังไม่ได้ลงใช่ไหมรูปคู่น่ะ
ยังยัง
แหมมันต้องมีบ้างแหละ
มี
<laughs> มันต้องมีบ้าง
ไม่ได้เกรงใจใครใช่ไหมคะพี่ฝน
ไม่มีจะเกรงใจใครอ่ะ ไม่ต้องเกรงแล้ว
อย่างตอนนี้พอมันเริ่มมีข่าวพาดพิงไปถึงตัวพี่เขาแล้วอย่างเงี้ยเขามีแบบว่ามาแบบวางตัวลำบากมากขึ้นไหมหรืออะไรยังไงไหม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งต้องบอกว่าพี่เติ้ลเป็นคนไม่ได้ดูละคร ไม่ได้ดูข่าว ไม่ได้แบบสนใจเรื่องแบบว่าในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบเต็มที่ก็อาจจะมีเพื่อนๆมาถามเขาบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ซีเรียสหรือว่าเครียดอะไรกับเรื่องตรงนี้อะค่ะ
พี่ฝนได้ข่าวว่าในกองถ่ายเราไม่มองหน้ากันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ มองหน้าค่ะโอ้ยฝนยังไปสวัสดีค่ะอย่างนี้เลย แล้วก็พี่เขาก็สวัสดีฝนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แยกกันอยู่แยกกันนั่งเลย
มันก็มันก็ไม่ได้นั่งรวมกันนะ เพราะว่าคือเหมือนแบบอยู่ในกองถ่ายทุกคนก็แยกแยกกันนั่งอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกันก็คุยกันได้ค่ะ
ความสนิทใจมันมีเหมือนเหมือนได้เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามันยังมีระยะห่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีระยะห่างค่ะ แหมเจ็บแบบจบๆมัน
อ่า
จบแบบเจ็บๆอะไรมันก็แบบว่ามีนิดนึงเนาะ
เออเออเออ
เรามีถามเรื่องความรักของกันและกันไหมคะ
ไม่มีค่ะ คือเราคุยกันแค่เรื่องงานเท่านั้นค่ะ
พอทำงานด้วยกันแบบนี้กับคนของเราล่ะคะคนปัจจุบันเขาโอเคไหม
โอ๊ยเข้าใจค่ะ เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย เขารู้ว่าคือเอ่ออดีตก็คืออดีตเนาะ
ต้องตามมาเฝ้าถึงกองถ่ายบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แม่ค่ะที่ว่าแยกกันนั่งแยกวงกินข้าวก็ไม่จริง
ยังไม่เจอพี่อาร์ตเลยอ่ะเชื่อป่ะตั้งแต่ถ่ายละครมาเจอแค่วันบวงสรวงเปิดกล้องวันเดียว ยังไม่ได้แบบเข้าฉากด้วยกันยังไม่ได้เจอกันในกองเลยอะค่ะ
เพราะว่าละครจัดคิวให้อย่างนี้ไหมคะตั้งใจจะไม่ให้เจอ
ไม่เกี่ยวค่ะ คือในละครนะฝนไม่ได้คู่กับพี่อาร์ตก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอกัน
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่